ตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่
เดี๋ยวลำพูน
อันลำพูนเหรอ
ลำพูน
เชียง
เราอยู่บางจากกันตอนเนี้ย
<laughs>
ไหนอันไหนอันไหนดอยขุนตาลชี้ดิอันไหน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 ลูกไหนดอยขุนตาล
น่าจะลูกของนู้นมากกว่า
อันไหน อันเนี้ยคืออุโมงค์ขุนตาล
อ่าอ่า
ตอนเนี้ยมันจะมี เนี่ยทางนี้เป็นทางขึ้นเห็นนี่ไหม
อ๋อเออทางขึ้นอ่า
ทางนี้เป็นทางขึ้นอุทยาน แห่งชาติดอยขุนตาล คือไออุโมงค์ขุนตาลเนี่ยมันก็ตั้งอยู่นี่แหละดอยขุนตาลนี่แหละเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน
ครับผม
ไป
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
น่าจะอันนี้มั้ง
เดี๋ยวให้อุโมงค์ขุนตาล
คืออะไรลองไปอ่าน
เฮ้ยหน้าเหมือนคนเยอรมันเลย
เดี๋ยว แม่เขาฝรั่งเฉย
ก็นี่ไงคนเยอรมันเนี่ยคนที่อันเนี้ย เขาเรียกควบคุมการเขาเรียกก่อตั้งอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเป็นผู้รับเหมา
คือเขาเป็นวิศวกรชาวเยอรมัน
อ๋อ เออเออ
1903 1907
1879ไง
ไหนแปด
ไอ้ด้านบน
ไหนเลขแปด
1879นี่ไง
1879น่ะ
ไหนเลขแปด
นู้นน่ะ 1879
อ๋อ
ด้านล่างอี
ไง อีมิวอีชินอะไรวะ
เราอ่านชื่อเขาดิ
อีมิวอีเซนโฮเฟอร์
ไอ้ด้านหลังนี่ตัวอักษรมันโดนกบไปแล้วนิดหน่อย
เรายังไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่าไว้ก่อน
แล้วมีคนหนึ่ง
อุโมงค์ขุนตาเนี่ยมัน เขาบอกว่ามันสร้างตั้งแต่ตอนร .5
นี่ไงเราจะไปลำปางกัน
อ่า
แล้วค่อยมาสิ้นสุดตอน
เราจะไปลำปางกัน
ร.6 นี่ไหน
นี่ไงเส้นแบ่งกัน
ใช่มันเป็นเส้นแบ่ง
ไปไหม ลำปาง
ฮะ
จะไประบาดทำไม
ไปทำไมที่อยู่ลำปาง
เอานี่เหรอ
ก็เนี่ยเส้นแบ่ง ตรงกลาง
นี่เหรอถามจริงมันเป็นอุโมงค์ที่แต่ก่อนเนี่ยเคยยาวคือเหมือนกับว่ายาวแบบว่ายาวที่สุดเลย
เออ
เป็นเวลา106ปีแล้วก็ค่อยถูกทำลายสถิติด้วยอุโมงค์ผาเสด็จ
อ่า
เท่าไหร่วะ
อ่า
ตอนนี้แสดงว่าตอนนี้เป็นอันดับ2
ใช่โดนแซงมาละโดนแซงมาละเพิ่งโดนแซงปีนี้เอง
น่าจะเป็นอันดับ 2 โดนแซงไปละ มันมีบอกความยาวด้วยนี่
ใช่เนี่ยเห็นไหม
1,352.10 เมตร
ใช่
ยาว
นี่ครับเอกถูกสร้างที่ปีไหนซูมขึ้นไปเลย
นี่นะครับถูกสร้างเมื่อปี2461
ถ้าเป็น2561นี่แปลกอยู่ คืออันนี้มันยาว1,300แล้วสีที่บอกว่ายาวสุดมันเท่าไหร่
อาจจะยาว1,200 1,353 เมตร
เป็นปีละอะไร เออมันก็เอากันได้นะ
มาเพิ่มมาเมตรหนึ่ง อุโมงค์ผาเสด็จยาว 5,408.69 อันนี้ในวิกิพีเดีย
โอ้โหมันอยู่ที่ไหนไอ้ผาเสด็จอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่นี่
ห้าไอ้
สระบุรี
อ๋อ
สระบุรีแต่อัน
อ่าอ่า
ขึ้นไปด้านล่างตรงนี้
นี้ตั้ง อันนี้คือตั้งอยู่
แล้วอุโมงค์ผาเสด็จนะครับ
ระหว่างลำพูนกับ
ยาว1,352 เมตร
ลำปาง
ก็คือเหมือนเรามีขุนตานอยู่ประมาณสี่ที่อะ
เออ
แบบสี่ที่ติดกันอะ
มันต้อง เขาบอกอุโมงค์ขุนตาลเป็นสร้างด้วยหินแกรนิตหินแกรนิตเป็นไง
ไม่รู้อ่ะขึ้นรูปเอา
ไม่รู้ ขึ้นลงอ่ะ
ขึ้นเรือเนี่ยหินแกรนิตปุ๊บ ไม่มีข้อมูลอะไรเลย แต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีใช้แรงงานคนสูบฝิ่นมาทำเขาจะทำรางรถไฟนี้สมัยก่อนมันมีคนสูบฝิ่นเยอะ
อืม
แล้วเขาก็บอกกันว่าถูกชาวตะวันตกอ่ะก็แบบว่าบังคับให้แบบ จับคนจีนเนี่ยมันสูบฝิ่นอะไรประมาณนี้แต่ว่า
อืม
คือในเมื่อแบบมันไม่มีคนมาสร้าง ทางรถไฟอ่ะเขาก็เลยจำเป็นต้องใช้คนจีนที่สูบฝิ่น
อืม อ่า
มาสร้างทางรถไฟที่เราให้เราเห็นเป็นแบบนี้แรงงานฝิ่นเนี่ยเป็น เขาบอกว่ามันเป็นหนทางสุดท้ายแล้วที่เราจะสร้างอุโมงค์ขุนตาลนี้เขาเลยใช้แรงงานฝิ่นกัน
อ๋อ ทำไมถึงต้องใช้แรงงานฝิ่นด้วย
ก็น่าจะ
ก็มันก็บอกตะกี้มันเป็นหนทางสุดท้ายคือแรงงานฝิ่นคือมันมีเยอะไง
อ๋อคือมันคนคือคนที่ทำงานกับฝิ่นมันเยอะ
เออ ใช่คือ100 ปีก่อนเลยนะ
อ๋ออ่าอ่า
แรงงานอะไรนะ
แต่ก่อนคือแบบยังไม่เกิดอ่ะ
แถวนี้มันทุรกันดารมากอะไรเงี้ย
โหบนดอยอ่ะ
เออ
คืออ่ะลองดูนะ สมัยก่อนอ่ะภูเขาไม่ได้เป็นที่เรียบๆอย่างนี้นะ
อืม
แล้วขวดจะทำยังไงให้มาเป็นที่เรียบๆเงี้ย แล้วสร้างอุโมงค์ด้วย
เขาก็ต้องใช้ เออ
เขาแต่ก่อนเขาน่าจะใช้ยักษ์สร้าง
การขุดเจาะอุโมงค์ขุนตานช่วงต้นนั้นเป็นหินที่เนื้อไม่แข็งมาก เลยสามารถขุดเจาะด้วยอุปกรณ์ง่ายๆ แต่พอลึกเข้าไปเนื้อหินเริ่มแข็งขึ้น คนงานใช้การสุมไฟให้หินร้อนจัดแล้วเอาน้ำในลำธารที่เย็นจัดสาดให้หินแตก ช่วงต้นๆก็ยังพอทำได้ แต่พอลึกลงไปก็ต้องใช้ระเบิด คนงานจะกำหนดจุดที่เป็นโพรงหินสำหรับใส่ระเบิดไดนาไมต์แล้วก็เกิดระเบิดตุ้มตามตุ้มตุ้ม
มันจะมีสุสานตรงนั้นเป็นชาวฝรั่งเศสชื่ออะไรนะใช่ชาวฝรั่งเศสชาวเยอรมันนะ
นี่ตรงนี้นะ
เยอรมัน เอมิดไอเซนโฮเฟอร์มาควบคุมเกี่ยวกับงานก่อสร้างตรงนี้คือ
อืม
คนเนี้ยเขารับข้าราชการเกี่ยวกับเป็นรถไฟทางหลวง
อ่า
ใช่แล้วเขาก็มา ทำงานในการควบคุมที่นี่เพราะเขาเป็นวิศวกรรมด้วยเขาเป็นวิศวกร
อ่า
และสมัยก่อนก็จะมีเป็นแรงงานชาวเยอรมันกว่าประมาณ250คนเนี่ย มาสร้างที่นี่อันนี้คือเจ้าพ่อขุนตาล
อ่า
พญาเบิกอันนี้ครับนี่คือ ประวัติ เจ้าพ่อขุนตาลหรือว่าชื่อจริงเขาแต่ก่อนชื่อ พญาเบิกโหมันมีชื่ออะไรไม่รู้เต็มไปหมดอะ
เรานี้หน่อยไหมเรามาทั้งทีเราไหว้เขาหน่อยไหม
เออเนี่ยมันมีคาถาตั้งนะโมสามจบบูชา
ใช่ เออ
สัก เอาไหมไอ้เกม บูชาท่านหน่อย
ไหว้เขาหน่อยไหม
ว่าไง
ว่าไง
นี่ไงมีนี่อยู่
นี่ไงมีคาถาให้อยู่
เห็นเราใช่ไหม
ต้องเห็นอยู่แล้วแหละ
ถ่ายมาหน่อยไหมกันถ่ายมาหน่อยไหม คนถ่ายมาหน่อยไหม
เห็น
รัญโยปตุ
ไปเร็ว
ไม่เห็นกันทุกคนเลย
ตั้งนะโมสามจบ สัพพทา
เดี๋ยวนะโมก่อนนะโมก่อน
นะโมนั่นไง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เราพูดซ้ำเราพูดพร้อมกันสามคนโอเคนะไม่สี่คนอีกเออ
หนึ่งสองสามนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพพทาอานิกาตานะสัมปันเนมหาปัปปะเตปฏิตัสสะ วิสาลทารัญโยปฏิสุสสะสิสา
นะมานิตัสสานุภาเวนะมหิหังสัพพะปัตวาสหสาวิคันสันตุ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมไหว้ต่อ สารูปพญาเบิกเจ้าพ่อขุนตาลอันตั้งอยู่บนภูเขาขุนตาลซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของข้าพเจ้าทั้งหลายผู้สัญจรไปมาขอบารมีพระองค์จงปกปักรักษาข้าพเจ้าให้ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงและให้มีโชคมีลาภตลอดกาลนานเทอญสาธุต้องสั่งต้องกราบเลย
กราบเลยเฮ้ยเราไม่ได้มีบอก
ไม่มีกราบไม่ต้องกราบโอเคอ่ะ
พอเฮ้ยอันนี้สร้างโดยการรถไฟ
แต้มบุญบวก10
แต้มบุญบวก10
ตีหนึ่ง
ที่พวกเรานะครับได้ทำการ ไหว้และบูชาเจ้าพ่อขุนตาลไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นการ เสริมโชค
เสริมดวงตอนนี้ขึ้นละเป็นแบบว่า ความโชคดีบวกหนึ่ง
ปกปักรักษาเราตลอดการเดินทางในทริปนี้ครับผม
โอเคครับโอ้โหพูดเป็นรายการมากคือ
ว่ารายการเลย
คือเนี่ยเขามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถ้าใครมาบนบานกับเจ้าพ่อขุนตาลไว้แล้วแบบเป็นจริงอะไรขึ้นมา คือเราก็ต้องเอาของมาให้เขา สมมุติ บอกว่าขอให้ติดมหาลัยแลกกับช้างหนึ่งตัวก็ต้องเอาช้างให้เขา นี่ไงมันมีช้างจริงนะเนี่ย
นี่ก็อาจจะมาเป็นช้างนี่ก่อน
เออใช่มันมีอย่างนี้ด้วย
แล้วก็อาจจะมีใครถ้าใครอินดี้หน่อยก็เอามาเป็นตัว
อืม
เชือกเลย
ใช่อย่างวันนี้แล้วก็มาหมูหนึ่งตัวมากินกัน
ใคร
หมูจากฟาร์มของน้องบ้านนั่นเองนะครับผมทุกคน
ครับตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห
The way to celebrate, I'll be waiting till we make it. The day to celebrate, I'll be waiting Till we make it. Oh, we will see. Come with me, take the journey. Oh, we will see. Come with me, take the journey.